สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กับครูน้องเองค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมจะเรียนรู้ไปพร้อมกับครูน้องไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันว่าการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนั้นสามารถทำได้อย่างไร และเรามีวิธีการใดในการเลือกเครื่องตวงให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ การวัดปริมาตรของสิ่งต่างๆ ควรเลือกใช้เครื่องตวงให้เหมาะสม และบอกปริมาตรโดยใช้หน่วยปริมาตรที่เหมาะสมเช่นกันค่ะ เมื่อเราทราบว่าการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนั้นสามารถทำได้อย่างไรแล้ว เรามาดูเครื่องตวงชนิดต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปรู้จักกับเครื่องตวงชนิดต่างๆไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามคุณน้องมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณน้องจะแนะนำเครื่องตวงชนิดต่างๆให้เด็กๆได้รู้จักกัน ชนิดแรกนะคะ ก็คือ ช้อนตวงนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าช้อนตวงมีหน้าตาเป็นอย่างไร รูปที่หนึ่งค่ะ ช้อนตวงขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะ สิ่งที่เราตวงได้นะคะ ตัวอย่างเช่น น้ำตาล เกลือ หรืออื่นๆเวลาที่เราทำเบเกอรี่ หรือทำคุกกี้ หรือทำเค้กนะคะ เราจะใช้ช้อนตวงในการตักส่วนผสมต่างๆ ที่เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ ไม่ใหญ่มากนะคะ ต่อมารูปที่สองค่ะ ช้อนตวงขนาดหนึ่งช้อนชา ช้อนตวงรูปที่สองนี้นะคะ จะมีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ก็คือหนึ่งช้อนชา เอาไว้ใช้ตวงอาจจะเป็นส่วนผสมนิดๆหน่อยๆที่เราจะใช้นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูเครื่องตวงชนิดที่สองกันค่ะ จากรูปนะคะเป็นถ้วยตวงของแห้งขนาดหนึ่งถ้วยตวงนั่นเองค่ะ สามารถตวงอะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น ข้าวสาร แป้งสาลี เป็นต้นนะคะ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าตวงของแห้ง เราก็ต้องตวงแค่เฉพาะของแห้งนะคะ ต่อมาเป็นถ้วยตวงของเหลว ขนาดหนึ่งถ้วยตวง ถ้วยตวงของเหลวนะคะ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าตวงของเหลว ยกตัวอย่างเช่น น้ำ นม เป็นต้นนะคะ ต่อมาเป็นเครื่องตวงชนิดที่สามนะคะ คือถ้วยตวงของเหลวนั่นเอง ถ้วยตวงของเหลวนะคะ ที่คุณน้องจะนำมาให้ดูดังต่อไปนี้ มีตั้งแต่ขนาดเล็กสุดจนถึงขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเอง เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ถ้วยตวงของเหลวขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร สอง ถ้วยตวงของเหลวขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สาม ถ้วยตวงของเหลวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สี่ ถ้วยตวงของเหลวขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร และสุดท้ายนะคะคือ ห้า ถ้วยตวงของเหลวขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ ถ้วยตวงขนาดต่างกัน ก็จะมีวิธีใช้ต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ส่วนใหญ่เราจะใช้ตวงจำพวกสารเคมี หรือของเหลวที่มีปริมาตรน้อยเป็นต้นค่ะ ต่อมาถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร เราก็จะใช้ตวงจำพวก น้ำดื่ม หรือนม ที่มีปริมาตรมากๆนั่นเองค่ะ ต่อมา เครื่องตวงชนิดถัดมาคือ กระบอกตวง คุณน้องนะคะนำกระบอกตวงขนาดต่างๆมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สอง กระบอกตวงขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม กระบอกตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร และ สี่ กระบอกตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ กระบอกตวงนะคะ เด็กๆจะไม่ค่อยเห็นในชีวิตประจำวันมากนักนะคะ ที่เด็กๆจะเห็นได้เลยก็คือในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่เวลาคุณครูนะคะ เขาทำการทดลองให้เด็กๆได้ดู หรือเด็กๆได้ทำการทดลองกับคุณครูนั่นเองนะคะ ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักกับเครื่องตวงชนิดต่างๆแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างในการเลือกใช้เครื่องตวงที่เหมาะสมกันดีกว่าค่ะ
ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมกับสิ่งของต่อไปนี้ เอ ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร บี ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร จากเครื่องตวง เอ และ บี เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ หนึ่ง ยาน้ำแก้ไอ สิบ มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใด จึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง เอ หรือเครื่องตวง บี คำตอบนะคะ คือ เครื่องตวง เอ หรือถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เพราะยาน้ำแก้ไอ สิบ มิลลิลิตร มีปริมาตรน้อยกว่าถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร นั่นเอง ดังนั้นเราจึงใช้ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร จึงจะเหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อถัดมากันเลยนะคะ เอ ถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร บี ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร จากเครื่องตวง เอ และ บี เรามาดูคำถามข้อที่สองกันเลยนะคะ น้ำส้ม เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใด จึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง เอ หรือเครื่องตวง บี เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ เครื่องตวง บี หรือถ้วยตวงขนาด หนึ่ง ลิตรนั่นเอง เพราะน้ำส้ม เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มีปริมาตรมากกว่าเครื่องตวง เอ หรือถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นเราจึงใช้ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร จึงจะเหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อถัดไป A ถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร B กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากเครื่องตวง A และ B เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ สาม น้ำเชื่อม เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใดจึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง A หรือเครื่องตวง B เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ เครื่องตวง B หรือกระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เพราะน้ำเชื่อม เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร มีปริมาตรใกล้เคียงกับกระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จึงจะเหมาะสมค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อถัดมานะคะ A ถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร B ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร จากเครื่องตวง A และ B เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามข้อที่สี่ นมกล่อง สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใดจึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง A หรือเครื่องตวง B เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ เครื่องตวง A หรือถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง เพราะนมกล่อง สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มีปริมาตรน้อยกว่าถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่มากกว่าถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ดังนั้นนะคะ เราจึงใช้ถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร จึงจะเหมาะสมค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อถัดมากันเลยนะคะ A ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร B กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากเครื่องตวงทั้งสองชนิดนะคะ เรามาดูคำถามข้อที่ห้ากันเลย น้ำดื่ม หก ลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใดจึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง A หรือเครื่องตวง B เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ เครื่องตวง A หรือถ้วยตวงขนาด หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ เพราะน้ำดื่ม หก ลิตรนะคะ มีปริมาตรมากกว่ากระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนั่นเอง ดังนั้นเราจึงใช้ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร ในการตวงน้ำดื่ม หก ลิตรจึงจะเหมาะสมค่ะ ต่อมาเรามาดูคำถามข้อสุดท้ายนะคะ A กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร B ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร จากเครื่องตวงทั้งสองชนิดนะคะ เรามาดูคำถามข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หก ยาหยอดตา สิบห้า มิลลิลิตร ควรเลือกใช้เครื่องตวงชนิดใดจึงจะเหมาะสม ระหว่างเครื่องตวง A หรือเครื่องตวง B เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ เครื่องตวง B หรือถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตรนั่นเอง เพราะยาหยอดตา สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ มีปริมาตรใกล้เคียงกับถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ดังนั้นเราจึงใช้ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร จึงจะเหมาะสมนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่คุณน้องนำมาให้เด็กๆได้เลือกเครื่องตวงกัน ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การวัดปริมาตรของสิ่งต่างๆ ควรเลือกใช้เครื่องตวงให้เหมาะสม และบอกปริมาตรโดยใช้หน่วยปริมาตรที่เหมาะสมเช่นกันค่ะ ต่อมาเรามาดูเครื่องตวงชนิดต่างๆค่ะ เครื่องตวงชนิดที่หนึ่งคือ ช้อนตวง ได้แก่ หนึ่ง ช้อนตวงขนาด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สอง ช้อนตวงขนาด หนึ่ง ช้อนชา ต่อมา เครื่องตวงชนิดที่สองนะคะ คือ หนึ่ง ถ้วยตวงของแห้งขนาด หนึ่ง ถ้วยตวง และ สอง ถ้วยตวงของเหลวขนาด หนึ่ง ถ้วยตวง ต่อมา มาดูเครื่องตวงชนิดถัดมานะคะ คือ ถ้วยตวงของเหลว ถ้วยตวงของเหลวในที่นี้นะคะ มีหลากหลายขนาด ได้แก่ หนึ่ง ถ้วยตวงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร สอง ถ้วยตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สาม ถ้วยตวงขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สี่ ถ้วยตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร และ ห้า ถ้วยตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร ต่อมาเรามาดูเครื่องตวงชนิดสุดท้าย คือ กระบอกตวง กระบอกตวงก็มีหลากหลายขนาดนะคะ ได้แก่ หนึ่ง กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สอง กระบอกตวงขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม กระบอกตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร และ สี่ กระบอกตวงขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร จากบทเรียนนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ เพื่อมาศึกษาเพิ่มเติม ได้จากลิงก์ที่คุณน้องแนบมาให้นะคะ และสำหรับวันนี้คุณน้องมีการบ้านมาให้เด็กๆได้ลองทำ คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่มสอง หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ครูน้องต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ